5 6
สี่
อ๋อ
กูจำไม่ผิดเลย
ไม่
กูยังไม่ได้เล่นเมลตอนชนะเลย
ใช่ ก็ผ่านละ
รอ ไลท์รอ ไอแท็ก
เป็นเข้ามา
ฟอน ทำไมวะ
ผ่านนะ
อ่ะ
จด เพื่อได้เป็นเลฟเนส ที่เลย17
อ่ะ
ได้บอด
แดน แอนแอนดอ ไลท์
คิดเยอะลองคิดยาวนะ ลองคิดยาวนะคิดเยอะ
แอนไป
อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
เข้ามา
เจ็ด
เกียร์สอง
อ่ะ
สแตน จั่ว เดี๋ยวนะ ก็ไลฟ์เป็นดิวดากอนไปเลยสิครับ ขอ สอง ขอ ลองเต่าก่อน แบทเทิลเฟสตัวนี้บวก 5,000 ตามช่องว่าง
เจอหยุดโลก
ไม่เหรออันนี้ตีคู่แข่งไม่มีเรียบอก 5,000 ตี14
ได้
อันนี้วันตีอยู่ที่
ปล่อย
20,000 บาทหนึ่ง บายแต่ไม่มีให้บายแล้วก็จบการต่อสู้ทิ้งมือตามเรียแล้วก็ลุกได้แต่ไม่มีเรียก็ไม่ต้องทิ้ง 20,000 ปล่อยนะ บอดดอแป๊บมึงนะ19ถ้าได้1เป็น19นี่บวก15พลังแวน แวนลุกขึ้นมา24
ได้
โอเคแวนตีบวก 5,000 ด้วยจากสกิลตี27
สองสี่
4มันเช็คได้เดียวนะ
อืม
ตีเท่าไหร่15 3 3 3 9 3 9นี้27มิดแล้ว ฮิวไม่ได้พลังลงเล็ก
ไม่ได้
ตี 32
ได้ นิวเอาไป
ผ่านละ
แฟน แอนดอ ไลท์ เอ็กเซล คอ คอไทรัน คอ คอ ตารางเสาตีครั้ง
ข้างไหนข้างไม่มี
ข้าง สกิลโซบาลุกลูกที่หนึ่ง แวนตี
บันตีกดเทคไม่ได้นะในเว็บ3นะ
อ๋อไว้สามนี่หว่า โบตีฮิตเทค ตีแวน
ฮิตที่1ใบบวก 8,000 ตี17ตีแวน ให้หมื่นเป็น22 4งัด1ใบบวก
เว็บสาม
มันก็มีงัดอยู่เดียวบอกว่า
ใช่ไง ตีบาส ลุก10,000
แวนเข้า
เช็ค เซคันด์
73โมมิเลียน คือตีอะไรเข้าเลย
หวังไว้สุด
อันนี้บวก20,000ตี 42
บวก 30,000ตีแวน
42บวกหมื่นจาก Excel ตีแวน ปล่อยบอร์ดเล็กเวฟ
ตี
อะไรกันน่ะให้ 5,000แซนดอล ไม่ไลท์ ข้อสกิลโซบา2ใบ สกิลนกเห็นใบโดด2ใบเลย บวก 3,000 3,000 คิดก่อนนะ ทิ้งมือทั้ง3ใบ <laughs> แบทเทิลอันนี้เห็นว่างช่องหนึ่งบวก 5,000 อยู่เลย เออนี่มันอันนี้เห็นในแถวตั้งเดียวกัน ไม่ได้ ลองไม่ได้ งั้นเอาวันตีสกิลวัน 20,000 บาท1ใบ แล้วก็ทิ้งมือตามเรียมี2ก็ทิ้ง2ใบทิ้ง73กับคลิก จบเทิร์นก็ขึ้นมาบวก5,000
ปล่อย
ไลน์แรกฟอนทิกเกอร์ ต่อหน้าบวก10,000ไลน์2บอร์ด
ดัง
ลุกขึ้นมา บวก 5,000 อันนี้ตีทั้งหมด29,000เป็น 34,000บวก 5,000
ไป
เฮ้ย <laughs> โอเคเอ็น